ครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ร้านภูมิพัฒน์แทรกเตอร์อุบลราชธานีนะครับมีพ่วงไม้พ่อแม่พี่น้องนะครับ เอาไปใส่ไปสอยกันนะครับพ่วงไม่ไม่ราคาถึกๆอ่าในสร้างมาเป็น ของเขานะครับใส่เหล็กล่างนาซีเบิร์ตตั้งคันนะครับขอแจ้งราคาก่อนนะครับสามหมื่น แปดพันห้าร้อยบาทนะครับสามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทรับเองในที่ร้านภูมิพัฒน์แทรกเตอร์นะครับพ่วงของเขานะครับใส่บุ้มรถกระบะอ่ามาเป็นหกน็อตนะครับทนทานแข็งแรงยางขอบสิบห้านะครับงามๆนะครับ อ่าบางคนนะครับขึ้นรูปมีเหล็กฉากไล่ขอบให้เรียบร้อยแข็งแรงนะครับ อ่าระบบบันไดระบบขาตั้งมีระบบล็อกนะครับผมปรับระดับได้ขึ้นลงนะครับ บันไดเฮ้าใส่เหล็กฉากนะครับ ผมเวลาขึ้นเวลาลงบ่มีมือบ่มีรื่นนะครับ ผมอ่า มาตรฐานสวยงามนะครับ บางคนแข็งแรงนะครับนี่นะครับ บางคนขึ้นยางได้สบายบ่มีอ่อนนะครับมาเบิ่งระบบข้อหลักนะครับ ระบบข้อหลักของเราใส่อ่าเหล็กล่างหนาซีทักข้อหกสันนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับอ่าระบบลากเป็นตะไคร้แบบข้ออ่อนนะครับ อ่าขนาดพื้นเหยียบกว้างที่หนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนยาว สี่เมตรห้าสิบนะครับ มีระบบหูล็อกสองข้างเรียบร้อยนะครับราคาสามหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสิบตัวสุดท้ายนะครับ ผมอ่าตัวนี้เป็นสินค้าโชว์อยู่หน้าร้านนะครับโกดังอ่าหมองจัดเก็บก็มีนะครับ ผมเหลืออีกสิบตัวนะครับ ผมขอบพระคุณครับ